สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ติดตามพี่วีเก๋งสวยเกรด A วันนี้นะครับพี่วีพามาอยู่กันที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้พามาชมรถสวยๆอีกแล้วนะครับของบริษัทเพชรยนต์ ต้องบอกว่าคันนี้รุ่นนี้อยู่ตรงหน้าคันนี้นะครับ ถามหากันมาเยอะนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านที่เป็นสาวกของค่าย Honda วันนี้นะครับบริษัทเพชรยนต์จัดให้แล้วนะครับสำหรับ รถคันนี้ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี ตัว Hatchback ตัวนี้นะครับผมเครื่องยนต์พัน TURBO นะ สีเทาแลมโบที่ทุกคนตามหานะครับผมวันนี้นำมาเสิร์ฟให้แล้วนะครับ กับรถ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์การใช้งานเพียง สามหมื่นเจ็ดพันสิบเก้า กิโลเมตร เท่านั้นนะครับ วันนี้กับราคาที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เซฟไปแสนกว่าบาทนะ พี่ๆท่านใดที่กำลังเล็งรถรุ่นนี้อยู่นะครับ วันนี้ดูคลิปของพี่วีเก๋งสวยนะครับผมรับประกันได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับรถ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี Hatchback สีเทาแลมโบคันนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ถ้าพี่ๆเห็นสังเกตนะครับ เส้นขอบ คิ้วต่างๆนะครับ บริเวณฝากระโปรงทุกอย่างเป็นสีเดิมนะ สภาพสวยๆ คมๆ แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับตัว แอล อี ดี ตัวนี้ Daytime Running Light นะครับ หล่อมากเลยนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูในส่วนของตัวลำแสงด้านหน้านะครับ ว่าสวยจริงๆสำหรับรถคันนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้าตัวกระจังนะครับผม กระจังหน้าโครเมียมมาแบบนี้เลยนะ ติดตั้งโลโก้ H ตรงกลางนะครับ อยากได้หล่อๆไปติดโลโก้ H แดงครับผม รับประกันได้ว่าสวยสุดๆแน่นอนนะครับผม ในส่วนของตัวระบายอากาศด้านหน้าเนี่ยดีไซน์ออกมาเป็นรังผึ้งนะ สีดำครับผม ตัดกับตัวลิ้นหน้านะครับ และลิ้นหน้าเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัวช่องระบายอากาศด้านล่างเช่นกันนะครับ ตัดระหว่างสีดำกับสีเทาแลมโบ ตัวนี้มันให้อารมณ์ความสปอร์ต ความ racing นิดนึงนะครับ ครีบหน้าด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะไม่มีตัวติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้นะครับผม แต่สามารถนำไปติดตั้งเพิ่มเติมได้นะ ในส่วนของตัวด้านข้างครับผม ชุดกันชนหน้ายังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไร้ริ้วรอยทั้งสิ้นเลย ในส่วนของงานสีต้องบอกว่ารถคันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมสภาพสีกริบกริบอยู่แล้วนะ ในส่วนของตัวกระจกรอบคันพี่วีได้สำรวจให้แล้วนะครับ กระจกเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ สัญลักษณ์โลโก้ Honda อยู่ครบทุกบานนะ ในส่วนของตัวล้อและยางครับ ลงมาดูล้อและยางกันนิดนึงนะครับ ล้อและยางตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้โรงงานนะครับ ผมปัดหน้าเงา พร้อมกับสีเทาเทาดำดำ metallic ด้านในนะ พร้อมโลโก้ H มีมาให้นะครับ รับมากับยาง ตัวนี้จะเป็นล้อขอบแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะครับผมยางเป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด ตรงรุ่นมาเลยนะครับ รับประกันได้ว่าใช้ได้น้อยๆเนี่ยสองปีมีแน่นอนนะ ในส่วนของงานชุดใต้ซุ้มล้อโครงสร้างเบ้าโช้คต่างๆ ทุกอย่างเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะ ยังไม่มีการปรับแต่งอะไรใดมาทั้งสิ้นเลยนะครับผมเป็นรถเดิม standard โรงงานแน่นอน เดี๋ยวไปดูด้านข้างของรถคันนี้กันนะครับผมด้านข้างของรถคันนี้นะ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวนะครับผมซ้ายขวาติดตั้งมาให้แล้ว กระจกเป็น two-tone แบบนี้นะครับ สีเทา แลมโบตัดกับตัวสีดำนะครับผมมือเปิดตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะครับ มีการติดตั้งในส่วนของปุ่มเปิดประตูมาให้รุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องไขกุญแจแล้วนะครับ กดจากประตูได้เลยนะครับพกกุญแจไว้เฉยนะครับหล่อๆเลยครับอันนี้มี push start แน่นอน ในส่วนของด้านข้างประตูนะครับ มีการติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะครับสี่บานครบครบหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ใช้ของเดิมได้เลยแน่นอน ในส่วนของตัวด้านท้ายครับผมมาดูตัวด้านท้ายกัน ด้านท้ายเนี่ยในส่วนของตัวแฮชแบ็กนะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันเป็น ห้า ประตูนะครับ รถกลุ่มนี้เหมาะกับคุณลูกค้าที่ต้องการใช้งานรถอเนกประสงค์นะครับ ในส่วนของตัวเบาะหลังสามารถปรับพับได้นะ ประตูฝาท้ายเปิดได้ เก็บของท้ายลึกๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับลูกค้าที่ต้องการได้รถหนึ่งคันใช้งานอเนกประสงค์สวยๆ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังครับโลโก้ Honda City ติดตั้งแบบนี้นะ ไฟท้ายสวยๆ ครบๆ เดิมแท้โรงงานทั้งหมดนะครับ รถคันนี้มีการติดตั้งกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอย ตัวนี้ก็มีติดตั้งมาให้แล้วครบๆ สวยๆ เลย สัญลักษณ์ VTEC Turbo ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ สวยกริบได้เดิมโรงงานทุกอย่าง ไฟเบรกดวงที่ สาม ติดตั้งมาบริเวณฝาท้ายนะครับ พร้อมกับตัวรับสัญญาณครีบฉลามมีมาให้ครบๆหล่อๆเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีเสาหนวดหนวดกุ้งอะไรมาให้รกลูกตาแล้วนะครับ เป็นครีบฉลามสวยๆหล่อๆแบบนี้เลย เปิดให้ดูในส่วนของตัวฝาท้ายครับผมด้านท้ายนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าพื้นที่กับการจัดเก็บของตัวแฮชแบ็กห้าประตูเนี่ยมันอเนกประสงค์อยู่แล้วนะครับ เบาะด้านหลังสามารถปรับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้นะครับผม ลักษณะของตัวเบาะด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะ โทนสีดำตัดด้วยคิ้วขอบเส้นนะครับ สีขาว ตัวนี้มันให้อารมณ์สวยจริงๆนะ อารมณ์สปอร์ตเลยตัวนี้นะครับผม เบาะสามารถปรับดีไซน์การใช้งานได้นะครับ ตรงนี้จะพามาดูในส่วนของความเดิมของประตูฝาท้ายกันสักนิดนึงนะครับน็อต หัวน็อตนะครับประตูฝาท้ายหัวน็อตเดิมๆนะครับผมยังไม่เคยมีการถอดทำสีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเป็นน็อตเดิมแท้โรงงานแน่นอนรวมไปถึงในส่วนของงานโครงสร้างเม็ดอาร์คต่างๆที่อยู่บริเวณขอบประตูทุกอย่างเดิมแน่นอนคุณลูกค้าได้รถไปใช้งานมั่นใจเลยว่ารถที่มาขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมที่นำมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมเนี่ยเป็นรถโครงสร้างเดิมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อก่อใหม่แน่นอนนะครับผมเป็นรถเดิม standard โรงงานพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับด้านหลังมีถาด วางของสัมภาระมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าก็ใช้งานได้ยาวๆจบๆแน่เลยเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านในนะครับว่าความสวยงามของผู้โดยสารด้านในเป็นยังไงนะครับผมตามไปดูกันเลย ในส่วนของชุดแผงข้างประตูนะครับเปิดมานะครับผมเน้นโทนสีดำเป็นหลักนะมีการบุนุ่มในส่วนของตัวพนักรองแขนซึ่งเดินด้ายสีขาวสภาพสวยกริบเลยนะครับในส่วนของภายในคอนโซลนะครับผมเน้นโทนสีดำเช่นกันมีการตัดคิ้วในส่วนของตัวคิ้วด้านด้านตรงกลางนะครับ ผ่านไปกับตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นสีดำตัว Piano Black นะครับผมต้องบอกว่ามันให้อารมณ์สวยงามจริงๆนะครับงานเนี้ยบนะครับติดตั้งในส่วนของตัวเบาะก็ดีในส่วนของอุปกรณ์ที่ให้มาภายในรถคันนี้เนี่ยลักษณะของตัว รายละเอียดเนี่ยถือว่าทำมาดีมากนะครับ ในส่วนของตัวฝ้าเพดานทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไร้ริ้วรอยเลยนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้เหมาะกับการใช้งานภายในเมืองนะครับโดยเฉพาะ อุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยตัวเบาะเนี่ยเป็นทรง bucket seat นะเวลานั่งจะรู้สึกเหมือนมันล็อกล็อกตัวนะครับผมให้อารมณ์ความสปอร์ตที่ค่อนข้างจะนั่งสบายนะครับผมในส่วนของตัวด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูเบาะในส่วนของตัวด้านหลังกัน แผงข้างประตูก็เช่นเดิมครับเน้นโทนสีดำแบบนี้นะครับบุนุ่มเป็นหนังเช่นกันนะครับบริเวณตัวแผ่นรองตรงใต้แขนตัวนี้นะครับก็มีการบุนุ่มมาให้นะครับในส่วนของตัวภายในครับทุกอย่างสภาพกริบสวยจริงๆเบาะหนังตึงๆไม่มีขาดไม่มีย่นไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับคือรถคันนี้เนี่ยต้องบอกอีกทีนะครับว่ารถการใช้งานเพียง สามหมื่นเจ็ดพันสิบเก้า กิโลเท่านั้นนะครับผมรถปี ยี่สิบเอ็ด กับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี Hatchback คันนี้พี่ๆท่านใดนะครับที่ได้ชมคลิปนี้ของพี่วีนะครับกำลังให้ความสนใจอยากจะได้รถใช้งานสักคันรถอเนกประสงค์ สวยๆของค่าย Honda ตัวนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับตัวนี้ประหยัดไปแสนกว่าบาทนะครับผมได้รถน้องๆป้ายแดงไปใช้งานตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมในส่วนของรถ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี Hatchback ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเปิดให้ชมในส่วนของห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะครับ ห้องเครื่องของรถคันนี้ก็หล่อไม่เบานะครับ สภาพการใช้งานก็ต้องบอกครับ สามหมื่น กว่าโล น้องๆป้ายแดงแน่นอนนะสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้า Honda City Hatchback คันนี้ครับผม เปิดให้ชมครับ ความเดิมความดิบของรถคันนี้นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงหน้าชุด ฝากระโปรงชุดเดิมทั้งหมดนะครับ ผมยังไม่เคยมีการถอดแกะทำสีนะครับ จุดเม็ดอาร์คแต้มสีต่างๆ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมขยับมาดูในส่วนของป้ายเพจลาเบลที่ติดตั้งมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบๆแบบนี้นะ ในส่วนของตัวคานหน้านะครับผมจุดเม็ดอาร์คน็อตทุกอย่างอยู่ครบครบจริงๆ พี่ๆมั่นใจได้เลยว่ารถที่เข้ามาขายรถทุกคันเราตรวจสอบมาตรฐานของตัวรถเข้ามาแล้วนะครับ คุณลูกค้าซื้อไปใช้งานสบายๆ จบๆแน่นอน เครื่องยนต์นิ่งๆแบบนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ว่าเสียงเครื่องยนต์ของเจ้า Honda หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี Hatchback คันนี้สภาพเสียงเป็นยังไงครับผม นี่ครับ กดชึ่งเดียวครับ สภาพติดนิ่งๆ เงียบๆแบบนี้ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ครับผม รับประกันได้ว่าตัวนี้เหมาะกับการใช้งานสำหรับคุณลูกค้าแน่นอน สตาร์ทเครื่องให้ชมแล้วนะครับ ให้ชมเสียงเครื่องยนต์แล้ว ไปชมด้านในกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับภายในของเจ้า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี ตัว Hatchback คันนี้ครับ ไปชมสีสันภายในกันครับว่าหน้าจอเรือนไมล์ต่างๆ ทุกอย่างเป็นลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ชมนะครับผม ลักษณะของตัวภายในของรถ Honda City คันนี้ดูกันอีกสักทีแบบแบบชัดๆ ในส่วนของตัวพวงมาลัยตัวนี้ก็ต้องได้มาแบบ มัลติฟังก์ชันนะครับ ควบคุมหน้าจอเรือนไมล์และก็หน้าจอในตัวของสัมผัสวิทยุ ตัวนี้มีมาให้ครบจริงๆ พวงมาลัยสามก้านตามสไตล์รถสปอร์ตครับผมตัวนี้จัดมาให้ปุ่มพุชสตาร์ทสีแดงสดๆ สภาพสวยๆ ชุดเกียร์ออโต้แบบนี้ครับผมมีมาให้ครบจริงๆสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถใช้งานตัวนี้น่าสนใจนะครับสำหรับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี Hatchback ตัว ห้า ประตูปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้ครับ รถเลขไมล์การใช้งานเพียง สามหมื่นเจ็ดพันสิบเก้า กิโลเมตร กับราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สนใจรถคันนี้ชอบรถคันนี้โทรหาพี่วีนะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด เบอร์นี้ของพี่วีสามารถติดต่อได้ทั้งโทรทั้งไลน์นะครับผมสามารถกิ้งก้างมาสอบถามในส่วนของสเปครถเพิ่มเติม ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์การซื้อสดนะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นโดนๆราคาเด็ดๆ มอบให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจคลิก กริ้งกลางเข้ามานะครับ รับประกันได้ว่ามีข้อเสนอดีๆ เด็ดๆ ให้แน่นอนนะครับผมในส่วนของคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับ สนใจรถคันนี้กริ้งเข้ามา เรามีเจ้าหน้าที่วิ่งไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับ ผลอนุมัติออกมาไม่สะดวกมารับรถเรามีบริการรถสไลด์ส่งให้ถึงที่พี่ๆมั่นใจได้เลยว่าสบายแน่นอนนะครับกับการซื้อรถที่บริษัทเพชรยนต์หายห่วงแน่นอนนะครับผมฝากไว้อีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด เบอร์นี้ทักหาพี่วีได้เลยนะครับฝากไว้สำหรับเจ้า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี ตัว Hatchback นะครับผมปี ยี่สิบเอ็ด ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สนใจกิ้งกังมา ศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด แล้วเจอกันในคลิปหน้าของพี่วีเก๋งสวยเกรด เอ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม